เอาแล้วยาก็ไม่กิน กินยาก่อนเลย
ပေါ်လာအောင်
အောက်ကနေ
အော်နေ
กินยาก่อนเลย
မဟုတ် ဒီကောင်
အဲ့ဒီကောင်ပေါ်လာအောင်
อันนี้เป็นตู้ center controller นะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้สำหรับควบคุมแบบศูนย์กลางนะฮะ ก็จะมีเป็นแบบปั๊มน้ำปั๊ม 1 ปั๊ม 2 แล้วก็ lighting 1 lighting 2 lighting 3 นะครับ แล้วก็มีพัดลม 1 2 3 4นะฮะ
အောက်ကလည်းလိုက်ချစ်ပြီးသား
ส่วนตัวนี้เป็นกล่องพัดลมนะครับ Control Panel ตัวนี้จะมี buzzer แล้วก็มีสวิตช์ควบคุม buzzer นะครับ Auto Off Manual แล้วก็มีไฟ alarm นะแล้วก็จะมีควบคุมพัดลมหน้าฟาร์มนะฮะตัวนี้ วิธีใช้นะครับ ถ้าเป็นแบบ manual ก็สามารถเปิดได้ทันทีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น delay สำหรับพัดลมนะครับ ไม่ให้ทำงานพร้อมกัน สามารถปรับเหลื่อมๆกันได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น delay สำหรับ alarm นะฮะสำหรับตรวจจับกระแสไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำถ้ากระแสไฟฟ้าผ่านตัวเหนี่ยวนำก็จะไม่ส่งสัญญาณเตือน แต่ถ้าไม่มีกระแสไฟฟ้าผ่านตัวเหนี่ยวนำก็จะส่งสัญญาณเตือนตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ อันนี้ควบคุมแบบหน้าตู้นะครับ ส่วน buzzer ก็คือ alarm นะฮะถ้าเป็น manual จะร้องทันทีนะส่วนถ้าเป็น auto เนี่ยจะผ่าน timer นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะไปควบคุมที่ตู้ Center Control Panel อีกตู้นึงนะครับก็ต้องปรับไปที่ auto นะครับ แล้วก็เราสามารถมาควบคุมที่ตู้ Center Control Panel ได้นะครับ ควบคุมพัดลมตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 แบบ manual นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ auto นี่จะผ่าน temperature controller ตัวนี้นะครับ อย่างตอนนี้ 1 2 3 ทำงานอยู่ ผมจะเปิดเป็น auto นะฮะพอเป็น auto ปุ๊บเนี่ยพัดลมจะทำงานผ่านตัว temperature controller กล่องนี้นะครับ ปั๊มน้ำก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Lighting นี่จะผ่าน timer อย่างเดียวนะครับ ส่วนปั๊มน้ำนี่จะผ่าน temperature controller นะฮะแต่ปั๊มน้ำนี่ก็มีแบบ auto manual นะฮะก็เปิด manual ก็จะทำงานทันทีครับ แต่ว่าทำงานผ่าน timer นะฮะสลับกันทำงาน ตัวนี้จะเป็น timer แบบ duo นะคือ timer คู่นะครับ สามารถตั้งเปิดปิดได้นะครับ ตัวที่ 1 นี่คือเปิด ตัวที่ 2 คือปิดนะฮะ ตอนนี้ผมตั้งไว้ 5 วิกับ 3 วินะครับ 5 วิกับ 3 วิทั้ง 2 ตัวเลย สามารถปรับได้นะครับ ปรับเป็นวินาทีเป็นนาที ได้ครับ แต่ถ้าปรับใหม่เนี่ยต้องทำให้ ต้องยกเบรกเกอร์ลงนะครับ เพื่อ reset ให้มันจำค่านะ วิธีต่อก็ไม่ยากครับ มีเข้าออกนะฮะ มี Input Output ปั๊ม 1 ปั๊ม 2 ไลท์ 1 ไลท์ 2 ไลท์ 3 นะฮะ และส่วนนี้เป็นไฟเข้าของ temperature controller นะครับ เราจะให้เข้าตรงนี้เลยครับ เป็น LN แล้วก็ตัว C common นะฮะ แล้วก็ P1 P2 แล้วก็แฟน 1 2 3 4 อันนี้เป็นตู้เป็นตัวเชื่อมสำหรับไปอีกตู้หนึ่งนะครับ เป็น 1 1 2 2 3 3 แล้วก็ 4 4 การเชื่อมก็เอาสายนะครับให้ตรงกันนะครับ 1 1 เข้า 1 1 2 2 เข้า 2 2 แล้วก็ 3 3 เข้า 3 3 4 4 เข้า 4 4 นะครับ ก็ 2 ตู้นี้ก็จะเชื่อมโยงกัน ทำงานแบบ manual auto ได้นะครับ แล้วก็ผ่าน temperature controller